หะดีษบทนี้ว่าด้วยเรื่องการตัดสินนะครับฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนหนึ่งคนใดในหมู่ของพวกท่านเนี่ยอย่าได้ใช้อารมณ์ในการตัดสิน เพราะเมื่อใดก็ตามที่เขาใช้อารมณ์ตัดสินจะนำมาซึ่งความวุ่นวายหรือการปฏิบัติตามอารมณ์นะครับหรือการเข้าข้างตัวเอง หะดีษบทนี้รายงานจากท่านนาฟิอะห์บินฮาริส ได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลายะฮกุมอะฮัดุนบัยนะอิสนัยนิวะฮุวะกอดบาน บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีมุสลิม คนหนึ่งคนใดในหมู่ของพวกท่านระหว่างทั้งสองเนี่ยอย่าได้ตัดสิน คนหนึ่งคนใด หรือใครก็ตามเนี่ยอย่าได้ตัดสินระหว่างผู้คนด้วยกันเนี่ย ระหว่างสองคนเนี่ยในสภาพที่เขากำลังโกรธคือคนตัดสินเนี่ยอย่าเพิ่งไปชี้ขาดอย่าเพิ่งไปให้ สถานะว่าคนนั้นผิดคนนั้นถูกในสภาพที่เขาโกรธเพราะว่าความโกรธนั้นจะนำมาซึ่งความโมโหและก็ จะนำไปสู่การตัดสินที่ผิดหรือการเข้าข้างพวกพ้องนะครับหรือคนที่เป็นเพื่อนสนิทกับเราฉะนั้นนี่คือหลักการศาสนาไม่อนุญาตให้ใครก็ตามที่เขาโกรธอยู่นั้นเป็นผู้ตัดสินแม้กระทั่งผู้พิพากษาก็ตามนะครับนี่คือหลักการของศาสนาในเรื่องของการตัดสิน